ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของคาเมนไรเดอร์ ซีรีส์คาเมนไรเดอร์คาบูโตะปี สองพันหก ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่เฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีของแฟรนไชส์โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตัวละครเอกที่มีความซับซ้อน และโดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ Tokusatsu นั่นคือเทนโด โซจิ ชายผู้ประกาศตนว่าเป็นผู้เดินบนวิถีแห่งสวรรค์และปกครองทุกสรรพสิ่ง
ชื่อของฉันคือ Tendou Souji
โอ้โห แค่เปิดตัวยังอลังการงานสร้าง
เทนโด โซจิไม่ได้ถือกำเนิดมาพร้อมกับนามสกุลเทนโด แท้จริงแล้วเขาคือคุซาคาเบะโซจิ บุตรชายของคุซาคาเบะโซอิจิ และคุซาคาเบะซาโตมิ ชีวิตในวัยเด็กที่ดูเหมือนจะปกติสุขของเขาต้องพังทลายลงเมื่อ Native Worm เผ่าพันธุ์เวิร์มดั้งเดิมที่มาถึงโลกเมื่อ สามสิบห้า ปีก่อน ได้สังหารพ่อแม่ของเขาและทำการ mimic รูปลักษณ์และความทรงจำเพื่อเข้ามาแทนที่ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในภาคของซีรีส์ ในวันนั้นเด็กชายโซจิได้เผชิญหน้ากับพ่อแม่ตัวปลอม และได้พบกับคุซาคาเบะฮิโยริ น้องสาวแท้ๆของเขาที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นเวิร์ม ซึ่งตอนนั้นซาโตมิได้ตั้งท้องในร่างมนุษย์ก่อนที่จะถูก Native Worm สังหาร หลังจากสูญเสียครอบครัว เขาได้รับการอุปการะโดยย่าผู้เป็นเจ้าของปรัชญาวิถีแห่งสวรรค์ และได้เปลี่ยนเป็นนามสกุลเทนโด เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะผู้ถูกเลือก จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือ เหตุอุกกาบาตตกที่ชิบูย่าเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ระหว่างเหตุการณ์อุกกาบาตจนถึงตอนที่หนึ่งของซีรีส์ ท่ามกลางซากปรักหักพัง โซจิได้รับเข็มขัดไรเดอร์เบลต์จากตัวของเขาเองในอนาคตที่ย้อนเวลากลับมามอบให้กับเทนโด ทำให้เทนโดได้ล่วงรู้ถึงตนเองในอนาคต เหตุการณ์นี้เป็นจุดกำเนิดของปณิธานอันแรงกล้าที่จะกำจัดเวิร์มทั้งหมดและปกป้องฮิโยริ
สวมเข็มขัดสิ ฝากฮิโยริด้วยนะ
และหลังจากนั้นเทนโดก็ได้ใช้เวลา เจ็ด ปีในการฝึกฝนตนเองอย่างหนักหน่วง เพื่อรอคอยวันที่คาบูโตะเซ็กเตอร์จะตื่นขึ้น และในฉากนี้พี่แกก็พูดถึงการรอคอยการตื่นขึ้นมาของคาบูโตะเซ็กเตอร์
โย นี่แกคิดจะ ปล่อยให้ฉันคอยไปถึงไหน ในที่สุดก็ตื่นแล้ว
และในฉากนี้พี่แกก็เป็นคนพูดเองนะผมว่าได้อนาคตมาไว้ในกำมือแล้ว
ตอนนี้ ฉันได้อนาคตมาไว้ในกำมือแล้ว ฉันรอคอยเวลานี้อยู่แล้ว ไม่ ฉันอยู่มาก็เพื่อเวลานี้แหละ
นั่นก็คือพี่แกรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าสักวันหนึ่งแกต้องได้เป็นคาบูโตะ และเหตุผลที่คาบูโตะเซ็กเตอร์เลือกเทนโดผมมองว่าเพราะว่ามันเป็นเข็มขัดที่มาจากอนาคตที่มันบันทึกข้อมูลของคาบูโตะในอนาคตเอาไว้นะผมทำให้คาบูโตะเซ็กเตอร์มันรู้จักแล้วก็บินเข้าหาเทนโดโดยที่เทนโดไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใดๆให้เซ็กเตอร์เห็นเลยแม้ว่าเซ็กเตอร์ในเรื่องนี้จะมี เอ ไอ ที่มีความคิดเป็นอิสระและเลือกเจ้านายด้วยตัวของมันเองก็ตาม และในฉากนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเข็มขัดมีข้อมูลการต่อสู้ของเทนโดในอนาคตบันทึกเอาไว้ก็เป็นได้เพราะว่าพี่แกเพิ่งใส่ครั้งแรกหลังจากที่คาบูโตะเซ็กเตอร์ตื่นขึ้นแต่พี่แกกลับรู้วิธีการใช้งานทุกอย่างราวกับว่าเคยใช้มันมานานแล้ว
รู้แล้วนะ
เฮ้ยอย่างเฮ้ย ว่าไงนะ
โทษทีนะฉันน่ะอยู่กับเข็มขัดนี่มานาน ก็แค่อยากทดลองดูว่าจะอยู่ในร่างนี้ได้นานแค่ไหน
Rider Belt ของเทนโดเป็นเส้นที่มาจากอนาคตนะครับผมแม้ว่าจะโดนยากุรุมะทำลายไปแล้วแต่ก็สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ตราบใดที่ไม่ทำลายเส้นปัจจุบันที่อยู่กับเซกยังไงซะเข็มขัดของเทนโดก็จะไม่มีวันถูกทำลาย
แล้วมันต้องซ่อมตรงไหนน่ะ
เหมือนเดิมแล้วเหรอ มีระบบซ่อมแซมตัวเองด้วยเหรอเนี่ย
ฉันก็อยู่กับเข็มขัดนี่มานานมีเหรอจะไม่รู้น่ะ
นายไปเอาเข็มขัดนั่นมาจากไหน ทำไมนายถึงมีมันก่อนแผนการมาสค์ไรเดอร์จะเริ่มขึ้นน่ะฮะ
ฉันได้รับมา
จากใคร
ความลึกลับของ Tendou Souji ในเรื่องนี้ก็คือการที่มีเข็มขัดมาตั้งแต่แรกนะครับผมซึ่งถ้าเราดูจากทีวีซีรีส์อย่างเดียวเลยก็คือได้มาจากพ่อที่เป็น Native Worm นะครับผมให้ก่อนที่ตึกจะถล่มตามปณิธานเดิมเพื่อปกป้องฮิโยริซึ่งพ่อของเทนโดอยู่ในแผนการโปรเจกต์ Rider System เมื่อ สามสิบห้า ปีก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในทีวีซีรีส์ในวันนั้นเด็กชายโซจิได้เผชิญหน้ากับพ่อแม่ตัวปลอมและได้พบกับคุซาคาเบะ ฮิโยริน้องสาวแท้ๆของเขาที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นเวิร์มและได้ตามไปเพื่อที่จะแก้แค้นแต่ก็ได้มีเหตุอุกกาบาตตกซะก่อน แต่เทนโดไม่ได้เป็นอะไรมากแต่เป็นพ่อแม่ที่เป็น native นะผมถูกซากตึกทับไว้ และพ่อที่เป็น Native เห็นเด็กชายโซจิเข้า และก็จำได้ว่าเป็นลูกของตัวเอง จึงยื่นเข็มขัดให้ตามความทรงจำและปณิธานดั้งเดิมของเจ้าของร่าง เพื่อให้ใช้มันปกป้องฮิโยริ แต่ในความทรงจำของฮิโยริกลับสับสนนะฮะจำสลับเป็นคนที่สวมเข็มขัดเป็นคนฆ่าพ่อแม่ตัวเอง ถ้าดูจากทีวีซีรีส์อย่างเดียวก็คือพ่อที่เป็น Native Worm ให้นะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องมันจะไม่ได้เฉลยอะไรเยอะมากนะผม แล้วก็เรื่องราวจะไม่ค่อย Impact จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะผม กับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะผมที่รวมภาคหนังเข้าไปด้วยนะผมจะเป็นเนื้อเรื่องที่สมบูรณ์กว่านะฮะ ซึ่งผมจะเล่าในส่วนของฉบับนี้นะครับผมก็คือได้มาจากตัวเองในอนาคตที่ย้อนเวลากลับมามอบให้นะครับผม ถ้าตามฉบับนี้เลยเนื้อเรื่องจะดู Impact กว่า สมบูรณ์กว่า แล้วก็น่าสนใจกว่านะผม ซึ่งถ้าเราอิงจากภาค The Movie เข้าไปด้วยก็คือ การที่ตัวเองย้อนเวลากลับมามอบเข็มขัดให้นั้น เป็นการสร้าง Time Loop วังวนเวลาที่สมบูรณ์นะฮะ อธิบายว่าทำไมเทนโดในซีรีส์ถึงมีเข็มขัดตั้งแต่เด็ก และทำไมเขาถึงมั่นใจว่าตนเองเป็นผู้ที่ถูกเลือก เพราะเขาได้พลังมาจากตัวเองในอนาคตที่ผ่านสงครามมาแล้วนั่นเองทำให้ตัวเองในอดีตเติบโตมาเป็นคาบุโตะที่แข็งแกร่ง และปกป้องน้องสาวได้สำเร็จในไทม์ไลน์หลัก จากข้อมูลที่หามาทั้งหมดนะผมแฟนๆส่วนใหญ่จึงสรุปได้ว่าได้มาจากตัวเองในอนาคต เป็นคำตอบที่ดูสมเหตุสมผลกว่าครับ เพราะว่าเหตุการณ์ในหนังก็คือต้นกำเนิดที่ทำให้เกิด loop เวลาของทีวีซีรีส์ส่วนภาพที่เห็นว่าพ่อในทีวีซีรีส์เป็นคนให้นั้น อาจจะเป็นเพราะความทรงจำในวัยเด็ก หรือเป็นไทม์ไลน์ที่ทับซ้อนกัน เหมือนอย่างกับความทรงจำของฮิโยริที่ผิดพลาดนะครับผม ถ้าจะให้เนื้อเรื่องดูสมบูรณ์ก็ต้องรวมภาค The Movie เข้าไปด้วยนั่นเอง
อืม
พูดแบบนี้อีกแล้ว
เออ เออ
คงเหนื่อยกับความหลงตัวเองของพี่ใช่ไหมล่ะคะ
เออ
ขอโทษด้วยนะคะ
บุคลิกของเทนโดจัดอยู่ในประเภทออเลซามะหรือผู้ที่ยกตนเองเป็นใหญ่ และมีความมั่นใจในตัวเองสูง เขาเรียกตัวเองว่าเป็นสมบัติของชาติ หรือสมบัติของจักรวาล อย่างไรก็ตาม ความหยิ่งยโสของเขาไม่ใช่ความหลงตัวเองที่ไร้เหตุผล แต่เกิดจากความตระหนักรู้ในศักยภาพของตนเอง และความรับผิดชอบที่เขามีต่อโลก
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ คุณย่าพูดไว้แบบนี้ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ คุณย่าได้พูดไว้เช่นนี้ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ คุณย่าเคยพูดเอาไว้
เอกลักษณ์สำคัญคือการอ้างคำสอนของคุณย่าโดยวลีคุณย่าเคยพูดเอาไว้ ซึ่งเปรียบเสมือนคัมภีร์ของการใช้ชีวิตของเขาคำสอนเหล่านี้มักแฝงปรัชญาแบบเซนที่เกี่ยวกับธรรมชาติ อาหารและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ซึ่งเขาใช้ทั้งในการสั่งสอนคนรอบข้าง และข่มขวัญศัตรู
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ การพัฒนาของฉันเร็วกว่าแสง ทั้งจักรวาลนี้ไม่มีใครตามการพัฒนาของฉันได้หรอก
เราจะมาย้อนกลับไปในช่วงแรกช่วงเวลา เจ็ด ปีแห่งการเตรียมพร้อมและตั้งแต่ที่เทนโดได้เข็มขัดจากตัวเองในอนาคตมาพี่แกใช้เวลา เจ็ด ปีในการฝึกฝนตนเองอย่างหนักหน่วงเพื่อรอคอยวันที่คาบูโตะเซ็กเตอร์จะตื่น
แต่หัดออกไปเรียนหนังสือหรือทำงานบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ
<laughs> พี่ยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวน่ะ
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ เตรียมตัวเรื่องอะไรเหรอคะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นถึงได้คอยอยู่แบบนี้ไง แต่ว่า เวลานั้นจะต้องมาถึง แน่นอน
แม้เขาจะไม่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยและไม่มีอาชีพประจำด้วยซ้ำเพราะเขาเชื่อว่าภารกิจเดียวของเขาคือการเป็นคาเมนไรเดอร์คาบูโตะและช่วงเวลานี้เองที่เขาบ่มเพาะทักษะรอบด้านทั้งการต่อสู้ การทำอาหาร กีฬา และทักษะต่างๆจนกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ เราจะมาเจาะลึกดูความสามารถในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาที่พี่แกบ่มเพาะกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างทำไมพี่แกถึงเก่งถึงเทพจนแฟนๆชาวไทยต่างเรียกเขาว่าพี่เทพเทนโด สมรรถภาพและความสามารถทางกายเป็นเลิศเทนโดมักจะฝึกฝนร่างกายของเขาให้พร้อมสำหรับการต่อสู้อยู่เสมอแม้จะเป็นไรเดอร์แล้วแต่เขาก็ยังฝึกฝนอยู่เสมอเขามีความแข็งแรงความทนทานความเร็วและความคล่องตัวที่เหนือกว่าคนปกติ ความสามารถของสุดยอดเชฟ แน่นอนเขาเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากและมีทักษะการปรุงชั้นเลิศมีไม่กี่คนเท่านั้นที่มีฝีมือด้านการทำอาหารสูสีหรือเหนือกว่าเขาโดยในซีรีส์เขามักจะทำอาหารให้เห็นอยู่บ่อยๆและในเรื่องเขาก็เคยทำอาหารแข่งกับเวิร์มมาแล้ว
การประลองครั้งนี้ ฉันเป็นฝ่ายชนะ
ก็คงจะจริงแล้วนะ
ความสามารถด้านกีฬาเทนโดสามารถเล่นกีฬาประเภทใดก็ได้ในระดับที่ว่านักกีฬายังเรียกพ่อไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส เคนโด โบลิ่ง ฟันดาบ แม้กระทั่งเบสบอล เขาก็สามารถเอาชนะผู้เล่นทั้งทีมได้ด้วยตัวคนเดียว ความสามารถในการลอบเร้น เทนโดมีความชำนาญอย่างมากในการลักลอบ แทรกซึม และผ่านระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูงได้ โดยไม่ถูกตรวจพบ เขาได้พิสูจน์ความสามารถนี้ให้เห็นแล้ว โดยการแทรกซึม หรือลักลอบเข้าสำนักงานใหญ่ของเซกได้หลายต่อหลายครั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบรักษาความปลอดภัย หรือมาตรการความปลอดภัยของเซกมันกาก หรือว่าพี่เทพแกเก่งกันแน่ สุดยอดผู้นำ แม้จะชอบทำงานคนเดียว แต่เมื่อถึงเวลาที่จำเป็น เทนโดสามารถเป็นผู้นำคนได้ ยกตัวอย่างเช่น เขาเคยนำทีมเซกทรูเปอร์เอาชนะเวิร์มได้โดยที่ไม่ต้องแปลงร่าง และในตอนที่เขาเป็นผู้นำของหน่วยชาโดระดับผู้บริหารของเซกอย่างมิชิมะมาสโตะก็ยังเคยกล่าวว่าเทนโดเป็นผู้นำที่ดี และมีคุณสมบัติมากกว่าคางายามะชุนอย่างมาก
แต่เทนโดจิมีความเป็นผู้นำเหนือกว่านาย การวิเคราะห์ข้อมูลว่าแบบนั้น เขาเป็นบุคคลที่เป็นอัจฉริยะ พวกเราต้องการคนแบบนั้นนะ
นอกจากภาษาญี่ปุ่นแล้ว เทนโดสามารถพูดอ่านเขียนได้หลากหลายภาษา ความสามารถทางด้านอาชีพและการทำธุรกิจ เทนโดสามารถทำให้กิจการหรือธุรกิจที่เขาทำนั้นประสบผลสำเร็จได้ หรือแม้กระทั่งไปช่วยงานของคนอื่นๆ ก็สามารถทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้ ซึ่งในเนื้อเรื่องเวลาพี่แกไปทำอะไรลูกค้าก็จะเยอะตลอดความรู้ความสามารถทางด้านการแพทย์ พี่เทพแกมีความรู้ความสามารถทางด้านการแพทย์พอสมควร ในฉากที่เขาเข้าโรงพยาบาลหลังจากการต่อสู้กับยากุรุมะ พี่เทพแกก็ดันไปโชว์เทพ วินิจฉัยร่างกายของแพทย์หญิงซะงั้น หรือแม้แต่การแฝงตัวปลอมเข้าไปเป็นแพทย์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ความสามารถในการเล่นเปียโน เทนโดมีความสามารถในการเล่นเปียโนได้เทียบเท่านักเปียโนมืออาชีพ ครั้งหนึ่งในเนื้อเรื่อง เขาสามารถเล่นคู่กับคามิชิโร่ซึรุงิได้โดยที่ไม่ต้องเตรียมตัวใดๆเลยนักยุทธศาสตร์และอัจฉริยะด้านยุทธวิธี เทนโดสามารถคิดกลยุทธ์และวางแผนการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่น สามารถเข้าทีมชาโดได้แล้วก็เป็นหัวหน้าได้อย่างรวดเร็ว โดยการแทรกซึมเข้าไปโดยการใช้ชื่อปลอม ไม่ใช่ในฐานะคาบูโตะ แต่เข้าไปในฐานะของบุคคลทั่วไป และสามารถหาวิธีการตอบโต้คลาสสิกเวิร์มที่สามารถหยุดเวลาได้แล้วก็เอาชนะมัน ความฉลาด เทนโดเขามีไหวพริบที่เฉียบแหลม มีการคำนวณ การค้นหาข้อมูล และการเก็บข้อมูล ในระดับที่ดีเยี่ยม สามารถวิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขปัญหาในสถานการณ์วิกฤตได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงความสามารถในทางวิชาการของเขาไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และทักษะส่วนใหญ่ของเขาก็อยู่ในระดับที่สูงกว่าคนทั่วไปเป็นอย่างมาก สุดยอดนักสืบ เทนโดมีความสามารถสูงในการสังเกตและการสืบสวนทางนิติเวช และสามารถประเมินทางจิตวิทยา ตลอดจนการใช้เหตุผลเชิงอุปนัยและนิรนัย เขาสามารถอนุมานและวิเคราะห์ผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลายครั้งที่แผนการของเซกหรือเวิร์มถูกเทนโดล่วงรู้หรือจับไตได้ ก็เพราะเทนโดเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องพวกนี้นั่นเอง เชี่ยวชาญ ศิลปะและทักษะการต่อสู้ เทนโดเป็นนักสู้ที่เก่งกาจมาก ทักษะของเขาแทบไม่มีใครเทียบได้ในเรื่อง และทักษะการต่อสู้ของเขาประกอบด้วยการวิเคราะห์จุดแข็ง และจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ก่อนเสมอ จากนั้นจึงผสมผสานทักษะต่างๆที่เชี่ยวชาญ และใช้สิ่งรอบตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยเขาจะพยายามเคลื่อนไหวให้สูญเปล่าน้อยที่สุด และใช้วิธีการสวนกลับแบบ Counter Attack เชี่ยวชาญการใช้อาวุธหลากหลายประเภท แม้แต่ตะเกียบพี่แกก็สามารถใช้สู้ได้ เหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่ในซีรีส์หลักหรือใน The Movie แต่เป็นเนื้อเรื่องในนิยายของ Kamen Rider Decade ที่มีชื่อว่า Kamen Rider Decade The World of Kadoya Tsukasa The Garden Inside the Lens ในนิยายเรื่องนี้ Tendou Souji เคยใช้ตะเกียบคู่เดียวเอาชนะซึกาสะและไคโตะมาแล้ว เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อนัสึมิ ไคโตะ และซึกาสะได้เดินทางไปยังโลกของคาบูโตะ ซึ่งเป็นไทม์ไลน์คู่ขนานของซีรีส์หลัก ย้ำนะครับผมซีรีส์หลักที่มีพี่เทพเทนโดอยู่ ณ ร้านอาหารบิสโตลาเซเล่ ร้านที่คนในวงการของเซกแวะเวียนกันประจำ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าตอนที่พี่แกเป็นผู้บริหารของเซก แกได้บังคับให้สมาชิกของเซกมาทานที่นี่เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับทางร้าน แต่หลังจากนั้นก็กลายเป็นร้านประจำของเหล่าสมาชิกเซกไปโดยปริยาย ซึ่งเมื่อทั้งสามคนได้เดินทางมายังโลกของคาบูโตะ ทั้งสามก็ปลอมตัวเป็นสมาชิกของเซก แวะเข้าไปที่ร้านอาหารบิสโตลาเซเล่ ซึ่งตอนนั้นฮิโยริที่ทำงานอยู่ เธอเข้าใจผิด คิดว่าซึกาสะกับไคโตะกินแล้วหนีกินแล้วชักดาบ ทำให้พี่เทพแกเห็นแล้วเกิดความไม่พอใจ และเข้ามาเคลียร์ด้วยตัวเอง แต่เหตุการณ์กลับบานปลาย กลายเป็นการทะเลาะวิวาท และเกิดเหตุชุลมุนเล็กๆ จนกลายเป็นการประลองสั้นๆ และก็เป็นพี่เทพเทนโดที่ใช้เพียงตะเกียบ ก็สามารถเล่นงานทั้งคู่จนหงายเงิบ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดฮาแต่ก็โคตรเท่ก่อนที่เรื่องจริงจะเฉลยว่าคนที่ก่อเหตุแล้วแท้จริงนั่นคือเวิร์มที่ปลอมตัวเป็นซึกาสะและไคโตะถึงแม้จะเป็นตัวปลอมแต่เวิร์มมันก๊อปได้ทั้งความทรงจำทักษะและความสามารถของทั้งคู่ไปแต่พี่เทพแกก็สามารถเอาชนะได้แบบชิวๆนี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าทักษะของพี่เทพแกเหนือกว่าทั้งสองคนนั่นเอง การที่ Tendou Souji ย้อนเวลากลับมานั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้ เพราะโลกไม่ต้องเจอกับฝูงเวิร์มมหาศาล ทะเลไม่แห้งเหือดหายไป มนุษย์ไม่ต้องรอการสูญพันธุ์ และพวกเขาก็ไม่ต้องมาพบเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสีย
ฉันเตรียมตัว มาถึงเจ็ดปีก็เพื่อการนี้ละ ฝากฮิโยริด้วยนะ
ขอร้องล่ะ อย่าทำแบบนั้นนะ
แต่ว่า ตอนที่เห็นเธอ
ขอร้องล่ะ
ฉันก็
อย่าทำร้ายเขานะ
ฝากฮิโยริด้วยนะ
ฉันอยู่ข้างๆเธอแล้วนะ